เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพโมดิตยังไงให้โหดนะครับร่างนี้ก็เป็นร่างที่แจกฟรีนะครับผมอ่ะแลกมาแล้วก็ต้องจัดนะทุกคนร่างนี้เทียบเท่ากับร่างอ่า Showtime เลยนะครับผมค่าพลังหรือว่า stat ความโหดเนี่ยเรียกได้ว่าโหดจัดๆเหมือนกันนะครับสำหรับร่างนี้เป็นร่างที่ โกงจัดๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการอัพนะทุกคนอ่ะอัพวันนี้นะครับพี่น่าจะพาอัพให้ถึง เก้าสิบแปด นะทุกคนแต่ว่าตันอย่างโหดเลยไม่ต้องถึง หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับถ้า หนึ่งร้อย ตาม overall หรือว่าอ่าอันนั้นเนี่ยค่าพลังมันไม่ค่อยจะสมดุลนะครับเดี๋ยวเรามาอัพแบบสมดุลกันอ่ะอันนี้อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนเนาะนะครับถ้าชอบแบบ auto ก็จัดสมดุลได้เลยนะครับผมอ่ะจัดแบบ auto ได้เลยนะครับผมอ่ะหรือถ้าใครอยากเน้นใช้งานแบบชื่อแนวนะครับผมอ่ะเล่นได้ทั้งเกมนะครับผมอ่ะอ่ารุกได้รับได้อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอัพยังไงนะครับผมสำหรับลูก้าโมดิตร่างนี้ครับ เอาจริงร่างนี้โคตรจัดเลยนะนะครับมาใส่ในส่วนของค่าพลังเข้าไปครับตรงนี้นะครับใส่ไปแปดนะครับตรงนี้แปดตรงนี้หกนะครับตรงนี้ใส่ไปสี่นะครับนี่ก็สี่นะครับแล้วก็จบด้วยตรงนี้สิบห้าเลยนะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับแปด หก สี่ สี่ สิบห้านั่นเองนะครับผมสำหรับลูก้าโมดิตนั่นเองนะครับผมค่าพลังที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ แจ่มๆเลยนะครับผมอ่าอัพแบบนี้จะตันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมสำหรับลูก้าโมดิตครับผม นี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่าจะเป็นยังไงโอเคปึ๊บ แบบนี้สไตล์เหมือนเดิมนะครับผม Orchestrator แต่ว่าเติมสูงแน่นอนนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้ครับ อ่าการเลี้ยงบอลประมาณนี้นะครับผมเก้าสิบสี่นะครับแปดสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม เก้าสิบสองนะครับผมสำหรับการจ่ายบอลนะครับผมบอลสั้นบอลยาวเนาะนะครับผมจบสกอร์อ่าเจ็ดสิบสี่นะครับผมอ่า set piece taking แปดสิบสามนะครับผมอ่าแล้วก็ลูก curve อยู่ที่เก้าสิบสองนะครับอ่า เรื่องเกมรับเนี่ยไม่ต้องไปใส่เลยนะครับผมอ่าให้มันบุกเต็มตัวไปเลยนักเตะแบบนี้นะครับมันไม่ค่อยรับอยู่แล้วแหละนะครับผมอ่าในส่วนของ speed อยู่ที่แปดสิบสามนะทุกคนแล้วก็ speed ต้นอยู่ที่เจ็ดสิบแปดนะครับอันนี้รวม boost code นะครับผมอ่าแล้วก็ kicking power เก้าสิบเอ็ดเรียกได้ว่ายิงแรงแถวสองได้แบบชิวๆเลยนะครับผมอ่า balance ร่างกายเก้าสิบถือว่าโอเคเลยนะครับ stamina เก้าสิบเล่นได้ทั้งแมตช์แน่นอนนะครับโอเค skill ที่ติดมามี Double Touch นะครับผมอ่า Sombrero นะครับผมอ่ามี Rising Shot นะครับผม Long Range Shooting One Touch Pass นะครับผมอ่า อ่า Tall Passing นะครับผม Weighted Pass Outside Cycle นะครับผม Interception แล้วก็กัปตันทีมแนะนำว่าให้ไปเพิ่มในส่วนของกัปตันซี่อ๋อกัปตันซี่มีแล้วนะครับผมอ่าให้ไปเพิ่มในส่วนของ Fighting Spirit นะครับผมอ่า Knuckle Shot นะครับผมอ่า ประมาณนั้นนะทุกคนโอเค แล้วก็ skill เพิ่มเติมเนี่ยนี้อยู่ที่เพื่อนๆอยากเลือกใส่เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวที่เราลองสุ่มใส่แล้วกันนะครับสำหรับลูก้าโมดริชจะได้ skill ไหนบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูว่าจะมีอันไหนที่ถูกใจหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ skill เพื่อนๆก็สามารถจัดได้เลยนะครับอ่านี้เป็นชิงมงนะครับผม โอเค ใส่พวก cut behind and turn เข้าไปครับเผื่อได้สับนะครับอ่าด้านข้างอ่า master turn ก็มาว่ะโอ้โหเรียกได้ว่ามาแบบจัดๆเลยนะครับผม track back อ่าเปิดกลับเข้ามานะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวชิแนลจะเอาในส่วนของ cut behind and turn ออกแล้วกันนะครับผมอ่าใช้ master turn เอานะครับอ่านี่เลย long range curler นะครับอ่าใช้แบบตัดปั่นได้อีกนะครับอ่าได้ skill นี้มาคืออย่างแจ่มเลยนะครับผมอ่าอันนี้ชิงมงไม่เอานะครับผมชิงมงไม่เอา โอ้ได้กัปตันทีมว่ะ น่าจะเป็น Fighting Spirit น่าจะดีกว่าโอเค Lofted Pass โอเคโยนบอลยาวได้แบบพุ่งๆเลยครับทีนี้แจมแจมอ่ะให้ไปอีกหนึ่งนะครับผมอ่ะ touch back ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ Tight passing มีแล้วนะครับผมอันนี้ โอเค อ่าให้ไปอีกหนึ่ง slide tackle อ่ะเพิ่มไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายอ่ะจัดไปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับอันสุดท้าย super sub อ่ะลงในครึ่งหลังก็ได้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นตัวเปลี่ยนเกมก็ได้นะครับสำหรับ super sub โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันแล้วกันนะครับสำหรับลูก้าโมดริชร่างนี้ร่างของฟรีนะครับแลกมาด้วย eFootball Point จากโหดสักแค่ไหนไปดูกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของลูก้าโมดริชกันนะครับผมสำหรับร่างใหม่นี่ครับผมร่างนี้ก็ไม่ถือว่าใหม่หรอกนะครับผมบางคนก็มีแล้วนะผมถ้าแบบคนไหนที่สุ่มเปิดในผมในส่วนของ Epic ไปนะครับแต่ว่าตอนนี้มีให้แจกนะครับสำหรับลูก้าโมดริชร่างนี้ครับมาดูครับว่าร่างนี้จะโหดสักแค่ไหนนะทุกคนก็อัพค่าพลังเนี่ยมาแบบตึงๆแล้วนะครับแล้วลูก้าโมดริชจังหวะนี้ให้เมสซี่โอ้โหยืนนิ่มๆแล้วปั่นเลยครับ ดึงตัวประกบให้เมสซี่จังหวะเดียวครับแล้วก็จัดให้เลยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายมาจังหวะนี้เอโต้เหมือนจอยหลุดไปแล้วครับจังหวะนี้น่าเสียดาย มากันที่ลูก้าโมดริชครั้งหนึ่งคืนออกมาให้กับโรชิกี้จังหวะนี้โดนตัดแล้วครับ แล้วมากันที่อาราโค จังหวะเกมรับก็เอานะครับผมเอาหมดเลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับไม่ว่าจะรุกจะรับขึ้นมาแล้วครับสำหรับลูก้าโมดริชเติมเกมมาแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้หลอกไปหนึ่งผิดทางครับจังหวะนี้เกือบได้ แล้วมาที่โมดริชจ่ายนิ่มๆออกมาให้กับเควินเดบรอยร่างนี้ข้อเสียก็คือแอบแบบไม่มี skill แบบส่งพิเศษเนาะนะครับก็มี skill ส่งทั่วไปแต่ว่าก็ยังอันตรายอยู่ดีแหละนะครับสำหรับโมดริชเป็นตัวที่แบบสร้างความแตกต่างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยครับและจังหวะนี้จี้มาเกือบไปมายังได้อยู่ครับให้เข้ากลางมาเข้ากลางแต่บางจังหวะเนี่ยเขาจะไม่เติมเกมนะทุกคนอ่ะเขาจะถอยลงไปตามสไตล์ของเขาซึ่งเขาเป็น orchestrator นะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆวิ่งเติมเกมขึ้นมานะครับผมแล้วจังหวะนี้ลองดูเลยครับตัดปั่นดูซิจังหวะนี้ใส่ skill โอ้โหเกือบได้ครับแต่ว่าชนเสาครับ ก็แนะนำว่าให้เพิ่มในส่วนของ Long Range Curler นะครับผมสำหรับร่างนี้ครับเผื่อที่จะได้ตัดปั่นจากนอกกรอบแถวสองได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับโมดิตเข้ากลางมา เข้ากลางให้ออกมาที่โรจิกี้โรจิกี้เห็นโมดิตโมดิตจี้มาแล้วกดสูตรลูกนี้อือหือ ยังไม่หนีมือครับประตูฝั่งตรงข้ามก็เซฟแม่งจนเหลือเกินครับแล้วโมดิตอีกครั้งหนึ่งกดปั่นลูกนี้โอบลักก็ยังเอาอยู่ครับไอปลาหมึกสมสายาครับสำหรับอ่าโอบลักครับอือหือจังหวะนี้ได้กดเน้นๆเลยครับเมสซี่แต่ก็ยังหลุดกรอบนะครับ แล้วโมดิตจี้เข้ามาจี้เข้ามาจังหวะนี้โดนบีบสามครับไปไม่ได้ มากันที่จังหวะนี้ครับซาร่าให้ออกมาแล้วโมดิตมารอพักบอลให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้กดลองดูยังติดกองหลังอยู่ครับ มากันที่ซาร่าเลยครับจังหวะนี้ซาร่ายังไงซาร่าซาร่าไปตัดเข้าในเลยครับลูกนี้แล้วกดสูตรอือหือก็ยังเซฟครับสำหรับโอบัก แม่งจะเซฟอะไรนักหนาครับอืมมา มาที่โมดิตให้ออกมาเมสซี่แทงต่อมาเอโตเอโตกดลูกนี้ก็ไม่ได้ห่างตัวครับ โอ้เซฟอุตลุดเลยครับสำหรับโอบักนัดนี้ <laughs> แล้วมาที่เอโตหลุดให้กับเดอะบรอยจังหวะนี้เดอะบอยเรียบร้อยครับ แล้วมาที่โรจิกี้เมสซี่เห็นโมดิตแล้วครับโมดิตโมดิตจี้เข้าในจี้เข้าในโอ้โห turn มาลูกนี้แล้วกดปั่น ถ้าได้นี่คือสวยเลยครับลูกนี้คือหนีได้แล้วหนึ่งตัวครับเป็น skill ที่เพิ่มเข้าไปนะครับสำหรับ Master Turn นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากใส่ Master Turn แบบนี้ก็จะมีประโยชน์แบบนี้นะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหโดนบีบสองคนครับ คือตัดบอลเข้าในได้แล้วนะครับผมแต่ว่าโดนบีบครับเมื่อสักครู่เกือบได้ประตูเหมือนกันครับสำหรับโมดิตโมดิตจ่ายชิงเร็วให้กับเมสซี่แล้วชิงต่อกันครับสองคนนี้เหมือนเข้าขารู้ใจกันนะครับแล้วให้เมสซี่มาแบบนี้ก็เอียงซ้ายก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้าขากับเมสซี่มากครับผมเล่นฝั่งฝั่งขวานะครับผมอ่ะอันนี้เจนเอาจับในส่วนของลูก้าโมดิตเล่นฝั่งขวานะทุกคนอ่ะ นักเตะประเภทนี้เนี่ยผมอ่ะแนะนำว่าให้เล่นเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับผม เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เติมเกมสูงมากนะครับพี่แนวลองจับไปเล่นแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของโมเดลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเล่นกลางเติมเกมอ่ะแล้วจังหวะนี้ดูครับโอ้โห เหลือร้ายเลยครับลูกนี้ไซส์ก้อยเข้าไปครับ คือแบบทำชิ่งกันกับเมสซี่อ่ะค่อนค่อนข้างที่แบบเข้าขากันมากครับอ่ะอันนี้เล่นกับแผนหลักเลยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบ จ่าย หนึ่งสอง กันนะครับผมจากนั้นเข้าไปจบสกอร์ได้แบบชิวๆเลยนะครับสำหรับกลางตัวนี้ครับและจังหวะนี้ได้กดสูตรแต่ว่ายิงแถวสองเนี่ยอาจจะติดนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าดิวิชั่นที่แบบ ตึงๆเนี่ยคู่แข่งค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีให้แบบได้ยิงนะครับผมคือมันเขาไม่ค่อยเปิดพื้นที่ในแถวสองให้เราได้ซัดหรอกนะครับผมอ่ะเราต้องหาพื้นที่ดีๆเอาละกันนะครับผมเวลาที่แบบไปเล่นจริงๆนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับเมสซี่เมสซี่โอ้โหเกือบได้ครับลูกนี้ มากันที่มาเกเรเล่ ชิงต่อมาเมสซี่จังหวะนี้กดสูตรเลยเดียโก้คอละโคตคอต้าครับ <laughs> ขอไปคอต้าก็ยังไม่ปล่อยเลยครับจังหวะนี้แล้วโมดิชจังหวะนี้โอ้โหดูครับหลบไปหนึ่งแล้วจ่ายให้เมสซี่สวยๆเลยลูกนี้แล้วเดอะบอยแทงลูกนี้แทงไม่ดีเลยครับ มาที่ครั้งหนึ่งครับสำหรับโมดิชลงมาเล่นก็จะเป็นแบบลงในแบบแดนกลางนะครับอ่ะ รวมไปถึงแบบ ข้างหลังก็ลงมานะนะครับไม่ได้เล่นแบบแต่อยู่เฉพาะแดนกลางนะครับคือเขาวิ่งแบบทั่วสนามอ่ะเรียกได้ว่าเหมือนแบบ <laughs> กองเต้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบมี skill แบบสกัดเท่าไหร่นะนะครับร่างนี้นะ ก็เป็นร่างที่แบบเน้นลงไปช่วยเพื่อนแล้วก็เติมเกมนั่นเองนะครับสำหรับโมดิชร่างนี้ก็เป็นอีกร่างหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงเรื่องการเติมดูครับฝั่งนี้เนี่ยคือเติมสนุกเลยครับแล้วดูอีกครั้งหนึ่งครับให้มาแล้วครับเมสซี่จังหวะนี้ปาดเข้าในมานิดเดียวยังไม่ถึงนะครับแล้วโมดิชมาต่อเนื่องเลยครับฝั่งนี้คือขึ้นเกมเพลินมากนะครับถ้าเพื่อนๆใช้แบบแบ็คที่เป็น attacking full back เนี่ยคือ เหมาะกับกลางแบบนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเติมเกมกันพลวันเลยครับ แล้วจังหวะนี้แทงออกมาโมดิชโมดิชกับเมสซี่อีกแล้วครับยกให้ครับ ดูโมดิชครับโมดิชจี้ขึ้นมาแล้วให้มาที่เมสซี่โอ้โหลูกนี้ตามไม่ทันเลยครับมันควรที่จะจับบอลได้นะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ได้ห่างตัวมากอะเนาะนะครับแต่ว่าตัวเกมก็ยังไม่แก้สักทีนะจังหวะแบบนี้ควรที่จะให้มันจับบอลถึงเนาะนะครับผมเอาจริงๆในชีวิตจริงมันก็ควรที่จะจับบอลได้นะครับแบบนี้ ถ้าจับไม่ได้คือโดนด่าแน่ๆครับในชีวิตจริงแต่อันนี้ก็เกมแหละนะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของลูก้าโมดริชเนี่ยผมก็เน้นให้เป็นตัวแบบคอยคอยเติมเกมแล้วกันนะครับไม่ต้องเน้นให้เขายิงทุกนัดนะครับผมยิงได้บางจังหวะนะครับผมจังหวะที่แบบควรยิงจริงๆก็ใช้เขายิงเลยนะครับเพราะว่าอัพแบบนี้โมดริชสามารถยิงได้อยู่แล้วนะครับผมในแถวสองหรือว่าหน้าเป้านั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโมดริชก็เอาคะแนนไปที่เก้าเต็มสิบแล้วกันนะครับสำหรับร่างนี้ก็ถือว่าโหดจัดเลยครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม